อ้าวปัน
จ้าจ๋า
นี่ เราไปซื้อผ้าพันคอใหม่มา สวยไหม
เออสวยดี เฮ้ย นี่มันลายเดียวกับของปลาดานี่จ้าจ๋าไปซื้อตรงร้าน บี ที เอส อาร์ หรือเปล่า
ใช่แล้ว นี่นะ ราคาถูกมากเลย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ขนาดเราต่อราคากับแม่ค้าแล้วนะเนี่ย แต่เขาบอกว่าเนี่ยราคาทุนแล้ว
เหรอ
ใช่
ถูกจริงด้วย
จริง
ถูกหลอก
ฮะ
ก็ ป้าดาเขาซื้อมาแค่ร้อยเก้าเก้าเองอะ
ฮะ จริงเหรอ
เออ
นี่ นี่เราซื้อของแพงอีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องเอาเงินหนึ่งร้อยคืนมาให้ได้ ปัน ไปทวงเงินกับเราเดี๋ยวนี้เลยไปเร็ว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 
จ้าจ๋ามันแค่ร้อยเดียวเดินทางไปกลับก็ร้อยหนึ่งแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ปีใหม่แท้ๆเนี่ยออมมานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้เนี่ย
ก็ครูระดาสิให้เขียนเรียงความไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรดี
เขียนเรื่องของพวกพี่สิ
เฮ้ย แกมองอะไรห้องลูกสาวฉัน
เปล่าครับ คุณจะยังไงกับผมครับ
คุณกับผมมาดูกันไหมล่ะ เราไปผัดผักบุ้งกันเลยดีกว่า น้ำเยอะๆสิดี ไฟเนี่ยมันจะได้ลุกฟู เฮ้ย เฮ้ย
ไฟไหม้
รู้ ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูงดังดวงดาว ธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นดีอย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แค่เพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดแต่สุดท้ายจะเป็นไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจ